เมฆมัน
ที่ขา สงสัยว่าก่อนมันจะรู้ว่าคุณดาอยากทานก็เลยวิ่งไปเกาะที่ขามั้งคะ
หญิงนี่ไม่แกล้งฉันเหรอ
อุ้ยเรียกนิ่มดีๆหน่อยสิคะถึงแม้ว่าเราจะอายุเท่ากันเข้าวงการมาไล่ๆกันแต่ว่าก็ไม่ได้สนิทกันนะคะมีมารยาทหน่อยสิคะ
ทำไมฉันจะเรียกใครมันก็เป็นสิทธิ์ของฉัน
เออน้องดาครับพี่ว่า
อย่ายุ่ง
อู้เหมือนนางร้ายในละครเปียบเลยนะคะอ๋อนิ่มรู้แล้วว่าที่คุณได้รางวัลนางร้ายดีเด่นเนี่ยเป็นเพราะว่าเอาชีวิตจริงมาเล่นใช่ไหมคะ
อย่างนิ่ม
อุ้ยนี่เรียกชื่อนิ่มหรือว่ากำลังพูดถึงปัญญาของคุณกันแน่คะเน้นจังเลยอ่ะ
หญิงได้ไหม เธอมันก็แค่โชคดีอะนะ ที่ผู้จัดเขาถูกชะตาก็เลยหยิบเธอไปเล่น
โอ้ งั้นคุณก็คงโชคร้ายมากเลยนะคะเพราะว่าเล่นกี่เรื่องกี่เรื่องก็เล่นแต่นางร้ายเนี่ย อ๋อไปศัลยกรรมหน้าใหม่ดีไหมคะเผื่อว่าผู้จัดเนี่ยจะถูกชะตาขึ้นบ้างอ่ะเดี๋ยวนิ่มพาไปก็ได้นะคะ
ดีงั้นฉันจะศัลยกรรมให้แกเอง
เออเออเออ
มันเลย
เดี๋ยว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 
คงยากหน่อยนะคะเพราะว่าถ้าเรื่องไหนที่คุณเล่นเป็นนางร้ายเนี่ยนิ่มคงไม่รับเล่น
แล้วเราจะได้เห็นดีกัน
มาแล้วค่ะ
ให้อยู่แสนไกล ถึงแห่งหนใด
สวัสดีค่ะพี่ปอมขอโทษนะคะทำไม่รออ่ะคือนิ่มตื่นเต้นนะคะที่จะได้เจอพี่ปอมอ่ะนิ่มก็เลยเลือกชุดไม่ถูกใจสักทีอ่ะโทษทีนะคะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกจ้ะน้องนิ่ม <laughs> คือแหมพี่กำลังจะชมอยู่พอดีว่าชุดเนี่ยสวยสวยหวานหวาน
จะไปหรือยัง
คนนี้คือ
คนขับรถพี่เองอะจ้ะพอดีไอ้ชัดไม่ว่างแล้วพี่ก็ไม่ค่อยชินเส้นทางเท่าไหร่ก็เลยเช่ารถมาให้นี่มันขับมาจ้ะอย่าไปสนใจเลยดีกว่าพี่ว่ารีบไปดีกว่านะจ๊ะยืนอยู่นั่งนานเนี่ยจะเป็นเป้าสายตาประชาชนเขามองเปล่าๆเชิญจ้ะ เฮ้ยเฮ้ยเออน้องเปิดประตูไว้ด้วย เปิดประตู เชิญเลยจ้ะเชิญจ้ะขึ้นเลยนะ ระวังนะจ๊ะค่อยๆเดิน <laughs> เอ้ยปิดประตูด้วยน้องเอ้ย
อ๋อแหมทำไมเราช่างบังเอิญกันบ่อยจังเลยนะคะ แบบนี้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อ บุพเพสันนิวาสมั้งจ๊ะ
แหมพี่ปอมก็พูดแบบนี้นิ่มก็เขินแย่สิคะ เออแล้วว่าแต่ว่าพี่ปอมจะซื้อที่ไปทำอะไรเหรอคะ
อืมพี่ก็คิดว่าอยากจะปลูกบ้านชายทะเลสักหลังนึง
โอ้โห โรแมนติกที่สุดเลยค่ะ นิ่มชักจะอิจฉาแล้วสิว่าใครที่จะได้ใช้ชีวิตอยู่กับพี่ปอมอ่ะ อุ๊ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่เป็นไรจ้ะ นี่ ขับรถให้มันดีๆหน่อยสิครับคนที่นั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยเดี๋ยวหัวล้างข้างแตกไปว่าไงเนี่ย
ขอโทษทีนะ พอดีรถมันแรงอะ
ไม่ได้มาตรฐานเลยนะคะ ดูสิคะแอร์ข้างหลังก็เย็นด้วยอ่ะ หนาวจังเลยนะคะพี่ปอม ผมด้วยกันนะคะ นิ่มกลัวว่าพี่ปอมจะไม่สบายนะคะ
เออ เอออ๋อจ้าจ้าโอเค
เจอตัวแม่แล้วแก
ป๊อปมันจะเข้าถึงหูใครคะ
โอ้ไม่มีอะไรจ้ะพี่ไม่ได้กลัวตัวเองพี่กลัวว่าเดี๋ยวน้องนิ่มจะเสียชื่อเสียงนะจ๊ะ
โอ้ยไม่หรอกค่ะมานั่งเถอะค่ะมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อ๋อ อ๋อจ้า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 พี่ไปพี่ไปพี่ไป นั่งนั่ง
งั้นเดี๋ยวผมไปรอที่รถแล้วกัน
ไม่ต้องไป
ไม่ต้องไป อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกมาด้วยกันก็ต้องกินด้วยกันสิมานั่ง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 กินกิน
หรือถ้าจะใช้เป็นข้ออ้างในการขอค่าข้าวเพิ่มเนี่ยมันคงไม่คุ้มหรอกนะคะ นั่งทานด้วยกันเนี่ยแหละเผื่อว่าฉันจะเรียกใช้อะไรอ่ะ ปล่อยฉันนะ
ไม่ปล่อย
ปล่อยสิจะลากฉันไปไหนเนี่ย
นี่ถ้าผมจะปล่อยคือผมไม่พาคุณมาแบบนี้หรอก
โอ๊ยปล่อยฉันบอกให้ปล่อยไงเลย
นี่อย่าดื้อได้ไหม นี่
ปล่อย นี่นายจะลากฉันมาทำไมเนี่ย
ไม่ได้ลากผมช่วยคุณอยู่นะ
อย่างนายเนี่ยนะจะช่วยฉันได้
แสดงว่าคุณนี่ไม่รู้เลยใช่ไหมว่าในร้านนั้นเนี่ยมีคนแอบถ่ายรูปคุณกับไอ้หน้าหล่อนั่นอยู่แล้วไอ้หน้าหล่อเนี่ยก็เลยมาบอกให้ผมเนี่ยช่วยแยกตัวคุณออกมาเพราะกลัวว่าจะเป็นข่าวกับคุณไง
ก็ดีสิฉันอยากเป็นข่าวอะ
นี่จะไปไหน
เฮ้ยนั่นมันพี่ปอมมากับใครเนี่ย
ไปไม่ได้เลยนี่
โอ้ย ปล่อยสิฉันจะไปหาพี่ปอม
ไม่ปล่อยอย่าดื้อได้ไหม
ปล่อยฉัน ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ยมาดิ
เดี๋ยวลกจะบังเกิดแล้วแกเอ้ย
คุณ คุณ นี่คุณ คุณ
เฮ้ย ไอ้ชัดฮะ แกไปดูหน่อยดีกว่าว่าแฟนพี่เขาเป็นอะไรบ้างหรือเปล่า
รีบไปเลยดีกว่า
ให้ฉันเนี่ยนะ
เอ้าเอ็งก็ปล่อยสิวะ ปล่อยก็ล่วงดิวะ
เออใช่ใช่ใช่
จะไปต่อดีเนี่ยก็ต้องพาไปเลยนะท่านสั่งมาแล้วไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
อ๋อไปยุ่งนะ
พี่ปอมอยู่ไหน
ไม่รู้
นี่แล้วพี่ปอมไม่อยู่นายจับฉันใส่รถตู้ทำไมเนี่ยนายคิดจะลักพาตัวฉันใช่ไหมฉันนึกไว้อยู่แล้วเชียวว่าหน้าตาท่าทางไม่ซื่อแบบนายเนี่ยต้องลักพาตัวฉันแน่ๆเลยอะปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะจอดรถ
ไม่จอด
ฉันบอกให้จอดรถไง
นั่งเฉยๆฉันน่ะ
ปล่อยฉันนะนายจะพาฉันไปไหนอะจอดรถเดี๋ยวนี้นะจอดรถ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 เดี๋ยวนี้
จะมาดึงได้ไหม คุณชัดเฮ้ย มีอะไรกัน
พี่ชัด มาอยู่ที่นี่ได้ไงคะเนี่ย
ช่วยเคลียร์กับผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมก่อนที่เขาจะพาเราไปตายหมู่
มีอะไรเหรอคะ นิ่มจำได้แค่ว่านิ่มหิวมากจนเป็นลมไปอะค่ะ
ถ้าหิวมากก็นั่งเฉยๆนะ
ระวังอ้าวหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เสร็จแล้วค่ะ
คุณนิ่มนิ่มสมชื่อเลยครับ
อ่ะอ่ะอ่ะ ได้แล้วค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ แล้วเจอกันนะครับคุณนิ่มนิ่ม นิ่มนิ่ม
พี่ต่อคะงั้นขอกลับก่อน สวัสดีค่ะ มีอะไรนิ่ม ก็อีป้านั่นสิมาจับก้นนิ่มอ่ะพี่เพลง
ทำไมไม่บอกพี่อ่ะตายแล้วมึงตาย
เฮ้ยจริงๆไม่เป็นไรหรอกพี่เพลง เฮ้ยนิ่มก็หมดแต่อึ้งอ่ะนึกไม่ถึงว่าจะมีคนทำแบบนี้ เจอคราวหน้านะรับรองจะไม่อึ้งอีกแน่เลยอะ สาม ตายละขอโทษด้วยนะคะพอดีว่านิ่มบาจี้อะค่ะพอใครจับเอวปุ๊บนิ่มจับทุ่มเลยค่ะ
อ๋อครับครับไม่เป็นไรครับ
ค่ะ ตายละขอโทษด้วยนะคะเออจะถ่ายรูปคู่กันอีกไหมคะ
ไม่แล้วครับ แบตหมดแล้วครับ โอ้ โอ้แบตเบิดหักหมดแล้ว
แม่ น้องนิ่มนี่ ไม่ได้นิ่มสมชื่อเลยนะครับ